เฮ้ยโดดแล้วตีมัน ยิงอีกลูกหนึ่งโอ้โห3 ลูกแกตีไปแววใจเย็นอย่าเอ้ยตั้งหัวโอ้โห3หมัด
แร็กโอโรส
หัวที่ไหน นี่ไงขวาต่อ
สุดยอดไปเลย
นี่ไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP กับ Harvest Moon Back to Nature part ที่ 28 กันแล้วนะวันนี้ก็เป็นวัน พุธ มูมูสวัสดีครับพ่อสวัสดีตอนเช้าครับดีมาก หนูโตเร็วมากเดี๋ยวเดือนหน้าพาแข่ง หมาแว้นโอเคครับพ่ออยากแข่งมานานแล้ว วันนี้ก็เป็นวันเทศกาลนะฮะ เป็นวันประกวดแกะ นั่นเอง เรามาดู status ของตัวเราก่อน ตัวเรามีอะไร วัว6ตัวแกะ6ตัวแล้วฟาร์ม 46% Power Berry 5 ลูก เฮ้อเฮ้อเฮ้อเออ แล้วยังไงต่อเนี่ยวัว6ตัว แกะ6ตัว ยังไม่มีหัวใจขึ้นมาเลยหัวใจขึ้นช้ามากครับ ดูลอสโซ่ ซื้อมาตั้งแต่วันที่12เพิ่งขึ้นแค่หัวใจดวงเดียวเอง ดูหมูอ้วน นะฮะซื้อมาตั้งแต่วันที่19เดือนฤดูใบไม้ผลินะ ตอนนี้ก็2เดือนแล้วนะหัวใจ9ดวงครับ ก็ประมาณปีหนึ่งอะนะฮะกว่าจะ โตเต็มที่นะฮะ วัวที่ซื้อมาก็ด้วยเหมือนกันประมาณปีหนึ่งคนแคระมาแล้ว รดน้ำต้นไม้ดูแลเดี๋ยววันนี้เราไป ดูคนแคระด้วยนะว่าเขาดูแลวัวยังไงนะฮะดูแลให้อาหารวัวยังไงดูแลวัวยังไง เดี๋ยวเราลองไปดู จะมีกี่คนนะมีกี่คนนะที่ไปดูแลสัตว์ นี่ครับ อ่ะ คนเดียวเหรอ มี2คนไม่ใช่เหรอวะ2คนสีฟ้าด้วยอีกตัวหนึ่ง แล้วสีฟ้าไปไหนอ่ะ อ้าวสีเหลืองเข้าไปด้วยอ้าวทำไมสีเหลืองเข้าไปด้วยอ่ะ ดูซิเขาทำยังไงกับวัวนะครับ ก็7สีเหลืองกับสีฟ้า2คนนะฮะ ก็ดูซิเขาทำยังไง เขาทำอะไรมั่ง เขาไหวไหม วัวจะโดนวัวเหยียบตายหรือเปล่า อ๋อให้อาหารนะ เขาก็จะให้อาหาร เดี๋ยวดูซิ จะหาที่วางได้ยังไงเฮ้ย อาหารแม่งใหญ่กว่าตัวอีกเอา วาง แล้วก็ดูแลวัวยังไงเอ่ย หรือแค่ให้อาหารเฉยๆ สงสัยแค่ให้อาหารเฉยๆนะ สงสัยให้แค่อาหารเฉยๆ ไม่ได้ขัดไม่ได้ดูแลวัวอะไรประมาณนี้มั้งครับ สงสัยเราต้องมาดูแลวัวดูแลแกะเอง นะฮะ ก็น่าจะให้แค่อาหารเท่านั้น ก็นะ ไม่เป็นไร นึกว่าเขาจะดูแลวัวดูแลอันนี้อะไรด้วยหรือเปล่า หรือเขาให้อาหารเสร็จแล้วเขาจะมาดูแล เขาจะมาดูดนมวัวด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ มีกี่ที่แล้วล่ะ วางสิ หาที่วางได้ยังเนี่ย มันจะถ่วงเวลาไปไหนเนี่ย วาง วาง แล้วก็ไปเอาอีก 5แล้ว แล้วผมไปเอาที่ตัดขนแกะก่อนแล้วกัน เอาสับปะรด เอาไว้ในคลัง ไปเอาที่ตัดขนแกะก่อน เฮ้อ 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 เขาจะดูแลวัวเราดีไหมนะ ให้อาหารแกะดีไหมนะ ถ้าเวลาเกมไม่เดินเนี่ย ก็คือคนแคะนี่เขาก็ยังไม่ลดน้ำให้นะฮะ ก็คือเหมือนแบบ ถ้าเขาลดน้ำข้างนอกเนี่ย เวลาเกมก็จะต้องเดินไปด้วย มาแล้วกรรไกรมาตัดขนแกะ เป็นวันแรกนะที่ผมเอาคนแคะมาดูแล วัว นะครับ มาขัดขน มาขัดวัวมาดูดนมวัวเนี่ยเขาจะทำได้ไหม เขาให้กี่ที่แล้วล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7เหรอ วางสักทีสิ ไม่เป็นไร เราขัดวัวเองแล้วกัน เดี๋ยววันหน้าค่อยมาทำใหม่ คุยให้หมดทุกตัว คุยตัวนี้อีก J Press แกะ วัว โอ้โห คุยกัน ยาว คุยกันยาว โตไวๆนะลูก ถ้าไม่คุยนี่ เขาบอกว่าจะโตช้านะฮะ ไหนลองไม่คุยดูสิ จะเป็นยังไง ก็แค่ให้อาหารเฉยๆนะ น่าจะพอเนาะ แค่ให้อาหาร ดูดนมวัว ประมาณนั้น ตัวไหนอีก อันนี้คุยไปแล้ว แกะตัวนี้ยังไม่ได้คุย โห ยาวฮะ เนี่ย เลี้ยงวัวเลี้ยงแกะเยอะนะ วุ่นวายหน่อย ใช้เวลานานหน่อย ในการขัด ในการดูแล ขัด3ตัวแล้ว 4 5 6 7 เอา 7 8 9 10 11 12 ดูดนมไปด้วย พวกนี้ก็ ตัวเล็กๆก็ยังไม่มีนมนะฮะ สงสัยแค่ให้อาหารแค่นั้นแหละ เนาะ ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรหรอก เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเขาจะ เดี๋ยวพรุ่งเนี้ย เดี๋ยวผมมาดูอีกทีหนึ่งว่า มาดูตอนเย็นๆถ้าเรามาคุยกับ วัว กับแกะ แล้วเนี่ย หัวใจมันจะขึ้นไหมนะครับ ตัดขนแกะให้หมดเลย อุ้ย แกะขนแกะระดับกลาง น่าจะเป็น แกะที่อยู่มานานแล้ว เฮ้ย เซ็งจุงเบย ว้าว thank you ไม่ได้ให้ จะขาย เดี๋ยวพาโบเขียวออกมานอกรั้วด้วย เยี่ยมไปเลย วันนี้ 10 โมงเช้าก็มีเทศกาล เฮ้ยยังไงดอกไม้โตแล้ว ใช่ป่าวะ มันก็ฤดูนี้นี่ทำไมแอนไม่มาสักที อ่ะโบเขียวลูก ไปวิ่งเล่นกันไปข้างนอกเยี่ยม พรุ่งนี้ฝนไม่ตก ออกไปเล่นข้างนอก ออกไปออกไป แล้วแอนไม่มาเอาดอกไม้เหรอวะ สีแดงนี่ขายได้นะฮะแต่เราไม่ขายครับ แอนจะมาปะวะ ไม่มานี่ก็ซวย แต่ไม่เห็นมาเลย เห็นเขาบอก เกี่ยวว่าเทศกาล น่าจะเกี่ยวนะ น่าจะเกี่ยวกับเทศกาลด้วย ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ดูแล้วกัน พรุ่งนี้เราแต่งงานนี่ พรุ่งนี้เราแต่งงานแล้ว โอ้แป๊บเดียวเอง วันที่22พรุ่งนี้วันเกิดเราด้วย แต่งงานวัน ไม่ใช่สิ เราแต่งงานวันที่23ไม่ใช่เหรอ หรือ22 22วันเกิดเราแต่งงานวันเกิดเราพอดี เดี๋ยวไปดูปฏิทินถ้าไม่แน่ใจนะครับ จะไปเทศกาลไอ้นี่แกะดีไหมเนี่ย ประกวดแกะ นะครับ แต่เราไม่ได้ส่งแกะไปประกวดนะ ก็ ไงเดีย ก็ไปแล้วกัน ไปเพื่อเป็นพิธี เป็นพิธี <laughs> ไปเป็นพิธี อ่ะน้ำหมด ของป่าวันนี้สงสัยไม่ได้เก็บ พรุ่งนี้ผลผลิตล็อตใหญ่ ออกผล ในวันเกิดเรา เราไม่ได้จ้างคนแค่ให้เก็บเลยอะ จ้างให้มาแต่รดน้ำต้นไม้ดูแล ลดยังเนี่ยลดแล้ว นี่ก็ลด ลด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 ให้หมด โอ้ยเป็นหวัด คัดจมูก วิงเวียนศีรษะ ใครจะเป็นลมเขาก็เข้าไปรดน้ำข้างในด้วยนะ10 โมงแล้วเว้ย10 โมงแล้ว เอ้ยอาหารไก่ยังไม่ให้เลยนี่หว่า ลืมเลย ไปให้อาหารไก่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปร่วมงาน มีถึงกี่โมงอะ10 โมงถึงกี่โมง เริ่ม10 โมง นี่ครับ สองคนนี้ก็ มาให้อาหารไก่ด้วยนะฮะ อันนี้เราก็เก็บแค่ ไก่ไข่พอ นะก็เดินหานะฮะมองไม่เห็นนะอาหารไก่ใหญ่กว่า ตัว เป็นธรรมดามองไม่เห็น แล้วก็ให้เขาทำงานไปนะ สองตัวนี้พอไหมเนี่ย ไม่น่าจะพอ ให้หมดเนี่ย มันจะหาเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย ไก่กูจะได้กินไหมเนี่ย คนแคะเอ้ย ลูก วางไว้ แสดงว่าที่ฟาร์มวัวให้หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขอไปตรวจสภาพก่อน เช็ค สงสัยจะให้แค่อาหารนะฮะ เดี๋ยวดูข้างในก่อน เห็นมีคนแคะเข้าไปรดน้ำข้างในนะ มีป่าวะ เห็นเปิดประตูเข้าไปอะ ไม่ใช่แล้ว ข้างในเราต้องรดเอง รดเองก็ได้ฟ้า มีเนี่ย รดเอง คนแคะเข้ามาไม่ได้เหรอหรือว่ายังไงข้างนอกยังไม่เสร็จปะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าฤดูหนาวเนี่ยจ้างให้เขาทำแค่ เลี้ยงดูสัตว์นะฮะเดี๋ยวรดน้ำเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเราพอ คนอื่นไม่ต้องมายุ่งเลย ไปเทศกาลกันเทศกาลแกะดูซิว่าจะมีอะไรน่าสนใจ เราไม่ได้เอาแกะไปประกวดอะ หัวใจมันน้อยเกิน นะโมโม่ แล้วน่าจะเก็บตังค์ซื้อแกะก่อนเนาะ มันจะได้แบบ9หัวใจ9ดวงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เทศกาลแกะเวลาไม่มีจำกัด เยี่ยมเลย เอ้ยดอกไม้สวยอ่ะ มันตกปลา มันสามารถตกปลาได้นะฮะ เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วตกปลาไม่จำกัดเวลาด้วย เยี่ยมไปเลย เอาสัก8ตัวหน่อยสิ กำลังดี จะได้สักตัวไหม นี่ได้มาแล้วตัวหนึ่ง เทศกาลนี้ใครบอกตกยาก เห็นไหมได้มาแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็รอประมาณอีก10ชาติ กว่าตัวที่2จะมา เทศกาลอะไรไม่สนใจเรามาตกปลา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ฉันมาตกปลาเฉยฉันไม่ได้มาทำอะไร ดูดิไม่กินเบ็ดเลย เอาจริงๆดิ เอาจริงดิ ไม่กินเลยเหรอ ไม่กินกูว่าไม่ตกวะ ไปเริ่มงานเลยขี้เกียจคุยกับคนอื่น Have you looked over the sheep yet? Yes, I have. Okay then, please everybody get around. งานจบแล้วใช่ไหม That concludes this year Sheep Festival. Your sheep will be returned by the person in charge. อ่ะเราไม่ได้เอาแกะมานี่หว่า แล้วมัน งงเว้ย งง That's what fun. กลับไปทำงาน กลับไปทำงานเหรอ เอาจริงดิ พรุ่งนี้แต่งงานแล้วนะครับ นี่พรุ่งนี้แต่งงานแล้ว Wedding ceremony แอนเขาจะมาเอาดอกไม้วันไหนเนี่ย พ่อพรุ่งนี้แต่งงานแล้วนะ แม่หนูเป็นไงน่ารักไหม น่ารักที่สุดในโลกเลยลูก พ่อไปเก็บของป่าก่อนนะ ไม่เอา ไม่เก็บมาขาย เก็บมาใช้เองนะ เก็บมากิน พวกเห็ด พวกองุ่นอะไรพวกเนี้ย เอาของสำคัญสำคัญมาก่อนแล้วกัน เห็ด เห็ดพิษนี่ไม่ต้องไปเก็บนะ อ่ะ อันนี้ด้วย สมุนไพร มันเก็บพอป่าวะ 9 ชิ้น ครบไหม มีเห็ดเยอะนะฮะ แล้วก็เนี่ย เห็ดอีกอะ แล้วข้างบนอีก มีเห็ดอีก กี่ชิ้นแล้วเนี่ย อ่ะเอามาแค่เอ้ยมีปลาด้วยอ่ะ ทุ่มหนึ่งแล้วไปเก็บองุ่นมาอีก2แล้วก็ทัฟเฟิลอีก1 ทัฟเฟิลนี่ขายได้ราคาดีนะ 500G เลยอ่ะ ขาดไม่ได้อ่ะ เดือนนี้เราฟาดเราไปเท่าไหร่นะฟาดไป120,000แล้วนะฮะ เดือนนี้ โอเคต่อไปจะเป็นการเก็บตังค์ ไม่มี ซื้อวัวซื้อแกะ อีก4ตัวเอง รวมๆกันเท่าไหร่อ่ะแกะตัวละ 6,000 ใช่ไหม 6,000 6 4 เท่าไหร่ 24,000 แกะอีก4ตัว 24,000 บวกเป็น 40,000 อีก 40,000 นะฮะ 40,000 แล้วอีก เราหาเงินอีก 40,000 แล้วก็ได้แกะกับวัวครบ ตามจำนวน โอ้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  แกะกับวัวครบนี่ก็สบายสบายกับผีเนี่ย ให้มา ให้อาหารทุกวัน ไหนไปดูสิ เอ้ย ไอเนี่ย เสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหม หรือยังไม่เสร็จวะมัน3 ทุ่มแล้วเนี่ย เช็ค โอเคเรียบร้อย เยี่ยม ถ้าเราไม่มาเก็บไข่วันหนึ่งเนี่ย วันต่อไปมันจะออกไข่อีกไหม ไม่น่าจะออกนะ ไม่น่าจะออก ไปแล้วครับคนแคะกลับบ้านกันทั้งหมด สัตว์นี่เราดูแลเองครับ อาหารวัว ครบ12ตัวเยี่ยม เราไม่ต้องไปดูแล แกะดูแลเอ้ยไม่ต้องไปขัดก็ได้เนาะ แค่ไปดูดนมมันเฉยๆไม่ต้องไปคุยกับมัน เอาตามเนี่ยแหละ มันเยอะ นะครับขี้เกียจ ขี้เกียจ พูดเลยขี้เกียจ แค่ดูดนมพอ ฮิฮิ ทัฟเฟิล เห็ด สมุนไพร ของดีทั้งนั้น แล้วก็องุ่น เยี่ยม พรุ่งนี้แต่งงานแล้ว เช็คทีวี พรุ่งนี้ ไม่มี แดดเอ้ยพรุ่งนี้ไม่มีฝนมีแดด โอเคครับไป รับเจ้าสาวเข้าพิธีสู่วิวาห์ พรุ่งนี้แต่งงานนอนหลับฝันดี ตื่นเช้ามา วันที่ 22 วันเกิดเราพอดี และไหนแต่งงานกู กูต้องไปไหนครับ วันนี้วันแต่งงานนะครับ ให้ไปไหนครับ ให้ไปที่โบสถ์เหรอครับ สงสัยน่าจะให้ไปที่โบสถ์นะฮะ เดี๋ยวให้อาหารวัวอาหารแกะเสร็จเรียบร้อย วันนี้ผลผลิตออกด้วย เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ต้องเก็บให้หมด แล้วตะกร้าไปไหนวะ ตะกร้า ตะกร้าอยู่นี่ โห วันนี้งานใหญ่แน่ๆครับ เก็บผลผลิตเสร็จ ให้อาหารวัวอาหารแกะของป่าวันนี้คงงด นะครับ คงงด ไม่ได้ไปเก็บแน่ๆ เก็บแค่ผลผลิตในฟาร์มพอ แล้วคนแคะคงรดน้ำต้นไม้ไม่หมดแน่ๆ เดี๋ยวตอนดึกๆ หรือ มัน ยังไงอะ มันจะต้องไปโบสถ์กี่โมงเนี่ย เดี๋ยวทำให้อาหารวัวอาหารแกะ เสร็จแล้วก่อนแล้วกัน นะ คงเก็บไม่หมดนะฮะ ดูเดี๋ยวมันเยอะมากเลยอะ เก็บไงหมดวะเนี่ย เอาแค่ไม่กี่แปลงก็พอแล้วกัน 8 โมง 8 โมงแล้วเว้ย เดี๋ยวเต็มตะกร้าหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไป แค่นี้แหละ น่าจะเต็ม ภารกิจเยอะครับ ภารกิจเยอะ วันนี้วันแต่งงานนะครับ คู่บ่าวสาวควรจะได้สุขสบายนะครับ ต้องมายืนเก็บผักอยู่ตรงนี้นะครับ ไป เก็บ ขาย เยี่ยม ขายลงไป ให้อาหารวัวก่อน ไม่ต้องไปให้ก็ได้ ให้คนแคะไปให้นะครับ เราก็แค่ดูดนมวัว แค่นั้นแหละ ดูด ขอดูดนมหน่อย ไซส์ M ขอดูดนมหน่อย ไซส์ L ขาย คนแคระ มาให้อาหาร โอเค ไป แล้วก็ไปเก็บไข่ แล้วให้คนแคะมา ให้อาหาร ต้องรดน้ำอีกเยอะนะเนี่ย โห วันนี้ ไป เก็บแค่ไข่พอ เดี๋ยวให้คนแคะเข้ามา ให้อาหาร ครับ แบ่งเบาภาระนิดหน่อย จ้างคนแคะนี่ไม่ต้องใช้ตังค์นะครับไม่ต้องใช้ตังค์ ใช้แค่ใจนี่ ก็ดวงหัวใจที่เราอะเอาอาหารไปให้เอาแป้งไปให้เขานั่นแหละฮะกินแม่งเลย ขี้เกียจเดินเยอะ กินไข่ ขายไข่ให้หมด ตอนเย็นๆเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันกัน เดี๋ยวเจอกันนะ ไปแล้วแต่งงานแล้วไปที่โบสถ์ กี่โมงวะไม่รู้ พิธีแต่งงาน ระหว่าง JokerHIP กับ โปปุลิ ใช่ไหมผมไม่เคย จำไม่ได้อะมันจะต้องทำไงอะแต่งงานอะ เราจะต้องไปที่โบสถ์ใช่ปะ น่าจะต้องไปที่โบสถ์ฮะเพราะแต่งงานที่โบสถ์ไง เดี๋ยวลองไปที่โบสถ์ดู ทำไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องเปิดสมุดหน้าเหลือง ค้นหาอีกแล้ว ว่าทำยังไงแต่งงานเนี่ย แต่งงานในวันเกิดเราด้วย ไปแต่งงานเจ้าบ่าวมาแล้วฟาบ อ้าว เป็นยังไงครับ อ้าว แล้วทำไงเนี่ย แล้ว ทำไงเนี่ย Good morning in the town very before the course what a place to learn I've been thinking about that อ้าวทำไงอ่ะ อ้าว เดี๋ยวผมไปดู ไปเปิดตารางดูก่อนมันทำไงวะ